สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจารพรวัฒนครไพบูลรหัสในศึกษา6606862เลขที่45แบบฝึกที่3เกิดเป็นคนไทยโชคร้ายหรือดีมีเรื่องเล่าเคยฟังครั้งเป็นเด็กด้วยยังเล็กไม่รู้ความตามประสาจึงไม่คิดสงสัยในที่มารู้เพียงว่าสุขใจเมื่อได้ยินปู่เล่าเรื่องภาคเหนือเมื่อน้ำหลาก พืนยากพลายแดนใต้ให้สูญสิ้นอีสานแล้งขาดน้ำคำชีวินแต่ทุกถิ่นยังช่วยเหลือเอื้อนำใจยาพูดถึงการเอาอย่างคนต่างชาติเรามิอาจปิดกั้นความทันสมัยขออย่าลืมคงนามความเป็นไทยไปยุคใช้ประโยชน์เลิศประเสริฐคุณตาเคยเล่าถึงปัญหาเศรษฐกิจเพราะชีวิตไม่รู้พอก่อเรื่องวุ่นจนแสงทองส่องสว่างเปิดทางบุญสร้างต้นทุนด้วยพอเพียงเรียงชีพตน ยายพูดถึงความภูมิใจได้รับเสด็จกราพผ้าเช็ดรองพระบาทประกาศขนด้วยหัดทิพแห่งไทยคองใจชนจึงทุกผลพระบารมีคุมชีวิตพ่อบรรยายการเมืองเรื่องขัดแยง้งคนต่างแบ่งพักฝ่ายแย่งใช้สิทธิ์แต่ดำรัสพระทรงธรรมชี้นำทิศหลอมความคิดรวมความรักสามาัคคีแม่สอนให้รักถิ่นแผ่นดินเกิดรู้ทุนเทิดคุณค่าตามหน้าที่ เกิดเป็นไทยจะโชคร้ายหรือได้ดีจงรู้ว่าแผ่นดินนี้มีพระคุณจนวันที่รับรู้เป็นผู้ใหญ่จึงเข้าใจเรื่องเล่าขานผ่านหลายรุ่นทุกหรือสุขขอมอบใจให้เป็นทุนแม้สิ้นบุญเพื่อแผ่นดินก็ยินยอมชวินพงพจ์รวมบทร้อยกองรางวัลชมเชยกลุ่มหนังสือกวีนิพนธ์สพทปีพุทธศักราช2561